เรื่องบางเรื่อง มองบางมุม ผ่านบางคน สวัสดีครับผมกู้ณัฐวิทย์ แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังนะครับเข้าสู่รายการ กู้สะกิดให้คิดตามนะครับ รายการที่จะมาชวนคุยเรื่องราวในชีวิตประจำวันเรานะครับ ในแง่มุมอื่นๆผ่านมุมมองของกู้เราก็จะชวนทุกคนลองคิดวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ แล้วเรื่องราวที่เราจะมาชวนคุยในวันนี้เนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนเนี่ยเจอในชีวิตประจำวัน แต่หลายหลายครั้งนะครับเราอาจไม่ได้สังเกตให้ลึกลงไปว่า มันมีความแตกต่างเล็กๆของสิ่งนี้อยู่ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้เลยครับ เรื่องที่ผมอยากจะชวนพูดชวนคุยกันนั่นคือ เรื่องการมี และการเป็นครับ เริ่มจากสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราทุกคนนะครับต่างมีหลายอย่าง เช่นเรามีบ้าน เรามีเงิน เรามีรถ เรามีเพื่อน เรามีคนรัก เรามีครอบครัว บางคนมีตำแหน่งใหญ่โตมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะครับ แต่คำถามที่จะชวนถามทุกคนก็คือว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นเราจริงๆหรือเปล่า ลองนึกดูอย่างนี้แล้วกันครับ ผมสมมุติตัวอย่างว่าผมมีโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เลย ตอนแรกยังไม่มีนะครับแล้วผมก็ไปซื้อมาผมก็กลายเป็นว่าผมมีโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แต่เผอิญใช้ไปเรื่อยๆมือถือวันนั้นที่เคยดีใจ ที่เคยอยากได้ ใช้ไปเรื่อยๆมือถือนั้นก็พัง ความมีก็ไม่มีแล้ว ยกตัวอย่างให้ลึกลงไปอีกนะครับ แม้กระทั่งว่าผม เคยมี ตากับยาย แล้ววันหนึ่ง ท่านก็จากไป สภาวะการมี เลยมีความต่างตรงนี้ครับ พอเล่าและชวนคุยให้ทุกคนฟังมาถึงตรงนี้ ผมเริ่มรู้สึกว่าทุกคนพอจะเข้าใจในสิ่งที่ผมจะสื่อแล้ว งั้นเรามาดูสภาวะแห่งการเป็นกันบ้างนะครับ การเป็นเนี่ยเป็นสภาวะที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะการเป็นเนี่ยจะคือสภาวะที่เราเป็นสิ่งนั้นอยู่เสมอ และก็ไม่สามารถมีใครมาพรากหรือมาแยกเราจากสิ่งนั้นได้ เช่น ผมเคยมีพ่อหรือมีแม่หรือมีคุณตาคุณยาย แต่วันหนึ่งเมื่อพวกเขาจากไป สภาวะการมีอันนี้ก็จะหายไป แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเผอิญวันนี้ ผมรู้ว่าภรรยาผมตั้งครรภ์ นั่นหมายความว่าผมจะมีสภาวะแห่งการเป็นพ่อคน ซึ่งจะแตกต่างอย่างชัดเจนกับที่เราพูดเมื่อสักครู่ของการมี ผมมีพ่อมีคุณตา แต่เมื่อวันหนึ่งพวกเขาตาย สภาวะอันนี้ก็หายไป แต่ในขณะที่ผมเป็นสิ่งนั้น ผมเป็นพ่อ ผมจะเป็นสิ่งนี้ไปตลอด ยกตัวอย่างอย่างในชีวิตประจำวันเรื่องอื่นดูก็ได้ครับ อย่างเรื่องคู่ชีวิตก็ได้ การที่เราจะมีคู่ชีวิตเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งจริงที่ทุกคนจะตอบเหมือนกันเลยก็คือการที่เราจะต้องมีความรักหรือมีความชอบพอกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเราประทับใจเขา เราอยากมีเขา เราก็ทำบางอย่างจนเกิดเป็นความรัก แล้วเราแต่งงานกันเราอยู่ด้วยกัน อันนี้คือสภาวะแห่งการมีครับ แล้วสภาวะแห่งการเป็นล่ะ ทุกคนลองนึกดูนะครับ เรามีความรัก แต่วันนี้ผมจะไม่พูดอย่างนั้นแล้ว ถ้าผมบอกว่าผมเป็นความรักล่ะ ต่อให้คนที่ผมรัก จะอยู่หรือไม่อยู่กับผม ก็ผมเป็นความรักไปแล้ว มันจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันจะมีแต่ความเข้าใจ มันจะมีแต่ความพึ่งพาอาศัยกัน ความเห็นอกเห็นใจกัน ทุกคนเห็นไหมครับ ว่านี่คือความมีกับความเป็นที่มันแตกต่างกัน ผมจะลองชวนเปรียบเทียบในมุมอื่นอีกสักอันหนึ่งนะครับ เราพูดในเชิงครอบครัวบ้าง ถ้าเรามีสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เรียกว่าบ้าน นั่นคือเรามีบ้าน แต่บ้านอาจจะไม่เป็นความสุขก็ได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรารู้สึกตัวว่าเรานี่แหละคือบ้าน บ้านของลูก บ้านของสามี บ้านของภรรยา กระบวนการคิดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราจะแสดงออก มันจะตรงกันข้ามกับกระบวนการมี แล้วความลับของทุกเรื่องราวคือตรงนี้แหละครับ ในเรื่องที่เรากำลังตามหาอยู่ ความสงบจากภายใน เรื่องของการที่เป็นจิตพุทธะ หรือจิตเดิมแท้ ถ้าเรากำลังแสวงหาเพื่อให้มีสิ่งนี้ ผมคิดว่า เราอาจจะเฉียดเฉียดก็ได้ แต่สภาวะนี้ เมื่อเรามี มันก็จะหายไป แต่ในทางตรงกันข้ามครับ แล้วถ้าหากว่าเราเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้วล่ะ จิตพุทธะอยู่กับเราตั้งแต่เดิมจิตเดิมแท้อยู่กับเราตั้งแต่ต้นกำเนิด เราเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องกลับมาระลึกให้ได้ ว่าเราเป็นสิ่งนั้นจริงๆ เมื่อเราตัดสินใจเป็นสิ่งนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือ เราจะต้องกลับไปดูที่คุณสมบัติของสิ่งที่เราเป็น กระบวนการเป็นนั้นตัดสินใจเป็นได้ทันที แต่การที่จะรักษาคุณลักษณะหรือสมบัติแห่งการเป็นนั้น คือการต้องลงมือทำ เพื่อให้สภาวะนั้นเกิดขึ้นจริงๆ และผลลัพธ์ปลายทาง ที่เราต้องการ ก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราลงมือทำตามคุณสมบัติแห่งการเป็นนั้น เหมือนกันครับ สิ่งที่เราคิดว่ามันจะยากที่สุดกลับเป็นสิ่งที่เรามีอยู่ตั้งแต่เดิมแล้วนั่นก็คือความบริสุทธิ์ของจิตพุทธะ คุณสมบัติของการเป็นจิตพุทธะคืออะไร คือการเป็นความรัก การเป็นความเมตตา การมองทุกอย่างด้วยสายตาที่เป็นกลาง ไม่เอาสิ่งที่เขาทำในอดีตมาเป็นตัวตัดสิน ไม่เอาความกังวลในอนาคตมาร่วมตัดสิน เราเห็นตามความเป็นจริง เราลงมือทำให้ความรักเป็นที่ปรากฏได้ เราก็จะเป็นสิ่งนั้น แม้กระทั่งจิตพุทธะ เราก็เป็นสิ่งนั้นได้ นี่ก็คือมุมมองหนึ่งครับที่ผมอยากจะชวนทุกคนสะกิดเรื่องนี้ ว่าเรื่องนี้มีความสำคัญมากๆเลย สภาวะแห่งการมี กับการเป็น ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วทุกคนล่ะครับเมื่อฟังเรื่องนี้แล้ว อยากตัดสินใจเป็นอะไร ก็ลงมือทำสิ่งนั้นให้คุณสมบัติของสิ่งนั้นปรากฏขึ้นมา ทุกคน ก็จะเป็นสิ่งที่มุ่งหวังได้ สวัสดีครับ